สวัสดีครับผมอยู่กับผมภูมิดีเดย์นะครับที่รถดีเดย์ของเราวันนี้นะครับผมผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำนะสำหรับท่านใดนะครับผมที่หารถตู้ทึบหารถคอกรถทำมาหากินนะครับผมรถตอนเดียวนะตอนนี้ดีเดย์ก็มีมาให้ครบจบแล้วนะครับผมก็มาเลือกดูกันได้เลยนะครับผมที่รถดีเดย์ของเรารถดีเดย์ของเราครับผมตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีนะครับผมฝั่งนู้นเลยเห็นไหมแดงๆเล็กๆนั่นน่ะนู่นคือไปรษณีย์มีนบุรีนะครับผมรถดีเดย์ของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับผมหันหน้าเข้าหากันที่ถนนนิมิตรใหม่นะครับผมหัวถนนนิมิตรใหม่นั่นเองนะครับผม นี่แหละฮะคันนี้เลยครับผมหล่อๆเท่ๆแบบนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ใหม่กริบจริงครับผมรถอายุขวบเดียวเท่านั้นนะครับผมเห็นไหม นี่ฮะ อีซูซุครับผมคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เอส นะครับผมเป็นตัว Spark หรือว่าเป็นตัวตอนเดียวนั่นเองครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่กริบกันไปเลยครับผมรถอายุแค่หนึ่งขวบเท่านั้นนะด้านหน้าครับผม Minor Change ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับผมจากตัว Blue Power ก็กลายเป็นหน้าพลิกโลกแบบนี้นะครับผมคนไทยเรียกติดปากกันเลยครับผมว่าเป็นหน้าพลิกโลกนะดีไซน์ใหม่ทั้งหมดครับผมสวยๆกันไปเลยกระจังหน้าก็ดูดีครับผมดูดีแบบว่ามีมิตินะนะที่สำคัญนะครับผมรถดีเดย์เราจัดให้แล้วครับผมรองเท้าใหม่ๆแบบนี้ แม็กเท่ๆแบบนี้เลยครับผมแม็กเวลนะรถดีเดย์จัดให้แล้วครับผมแม็กมือหนึ่งยางมือหนึ่งนะฮะยางมิซูโม่นั่นเองครับผมนี่สติกเกอร์ยางนะยังเป็นขุยติดๆอยู่ทางด้านล้อเลยครับผม ก็ถือว่าจัดให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลยทีเดียวนะครับผมทางด้านในคอนโซลทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับพี่ ก็จะมีการมีร่องเว้าอะไรเงี้ยไว้เก็บของนะครับผมแล้วก็มีตัวลิ้นชักตัวนี้นี่แล้วก็อันนี้เขาเป็นสมุดประจำตัวเขาเองครับผมก็คือติดรถมาเลย ของป้ายแดงออกมาก็ต้องมีให้นะครับผมก็ ด้านบนครับผมสำหรับศาสนาพุทธแล้วก็ใส่พวกพระเครื่องอะไรได้นะ ก็ถือว่าคิดมาเพื่อคนไทยเลยทีเดียวนะพี่นะ วิทยุเดิมๆของโรงงานเขานะครับผมแล้วก็แอร์ช่องแอร์คือทุกอย่างดีไซน์ใหม่ครับผมจะเห็นได้ว่ามันแปลกตาเหลือเกินใช่ไหมพี่รถขวบเดียวครับพี่ออกป้ายแดงได้ยังไงนะออกรถดีเดย์ก็ได้อย่างนั้นละฮะเพราะว่าเป็นโฉมเดียวกันไม่แทบไม่ไม่เปลี่ยนแปลงส่วนเลขไมล์ครับผมเลขไมล์คันนี้เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันเนี่ยเพิ่งปิดกุญแจไมล์กวาดด้วยนะ ไมล์เท่าไหร่นะสามพันหก เอ้ยสามหมื่นหกเออไมล์สามหมื่นหกเท่านั้นนะครับผมลูกค้าเห็นหรือเปล่าดูเนี่ย แหม เราใช้ iPhone ไงทันสมัยซูมได้โธ่ นี่นะครับผมก็มีการขับมาแล้วจากเจ้าของเก่า สามหมื่นหกพัน นะครับผมไม่ได้กอแต่อย่างใดนะไปตรวจเช็คได้คันนี้ มีเล่มให้แล้วนะครับผมเอาเข้าศูนย์ไปตรวจดูดันได้เลยโอเค ตู้ทึบเป็นมือหนึ่งทั้งหมดนะพี่นะ แข็งแรงครับผมผมไม่รู้จะเคาะทำไมเหมือนกันนะครับผม <laughs> ตู้มือหนึ่งอ่ะเอาไว้ว่าเป็นตู้มือหนึ่งขนาดความสูงสองเมตรสิบนะครับผมดูจากสภาพแล้วกันมาเคาะฟังเสียงมันก็คงมันตอบไปได้อยู่แล้วว่ามันเป็นมือหนึ่งมือสองนะเอาเป็นว่าดูสภาพความใหม่แล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นของใหม่จริงๆเราการันตีรั่วซึมให้ด้วยนะครับผมถ้ามีเดี๋ยวดีเดย์รับผิดชอบให้หมดเลยนะ นี่ฮะ เปิดดูเลย แม็กไลเนอร์ได้ของเดิมครับผมของ ดีแม็ก เดิมๆครับแล้วก็ภายตู้ก็เป็นตู้ที่ยังไม่เคยใช้งานเพราะฉะนั้นก็จะใหม่แบบนี้แหละมีการบุไม้อัดให้ด้วยนะครับผมหนึ่งชั้น นี่เห็นปะ แข็งแรง บุไม้อัดไว้ให้เผื่อบางทีลูกค้า ขนของแล้วแบบมันมีการเอนการโอนน่ะโดนอาจจะทำให้ตู้เสียหายได้ใช่ไหมเราก็เลยกันให้หน่อยนึงก็คือเอาไม้อัดมาบุให้นั่นเองผมสำหรับเจ้าคันนี้ขายอยู่ไม่ถึง หกแสน พี่ ขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นของเราเอาบวกเข้าไปนะครับผมออกรถฟรีไม่เก็บตังค์ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์โอนเล่มภาษีพรบไม่เก็บอะไรเลยครับผมเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านท่านใครมีเครดิตดีรับเงินกลับบ้านเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็มีโปรสนับสนุนก็คือช่วยคุณลูกค้าผ่อนค่างวดให้ถึง สองหมื่น บาทเต็มๆนะฮะแล้วก็ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปเลยหนึ่งคันครับผม จุกๆคุ้มๆแน่นๆขนาดนี้นะครับผมพลาดไม่ได้แล้วจริงๆพลาดเสียใจพลาดไม่ทันแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มีจำนวนจำกัดเราไม่สามารถแจกให้ได้หมดทุกคนนะครับผมช้าอยู่ใหญ่ครับผมทักไลน์มาเลยครับผมที่ แอส ไอ อาร์ โอ เอ ดี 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 เอ วาย นะครับผมหรือโทรสอบถามเบอร์โดยตรงครับผมที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ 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 นั่นเองฮะช่องทางการติดต่อทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมได้แคปเหลืองด้านล่างเอาไว้แล้วนะฮะลูกค้าสามารถติดต่อมาได้เลยครับผมสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาช่องทางนั้นนั่นเองฮะ